สวัสดีครับ เออไหลลงไปแล้ว เอ้าฮึบ ผมชื่อเอาสนุกเลยทีนี้ ผมชื่อยูจีน แนะนำให้เลยนะเอาเดี๋ยว อ้าว
ส่วนตลอด
ไหนโชว์หน่อยสิ เออ เอา มีอยู่นะเดี๋ยวรอก่อนนะ เอาเล่นด้วย เราด้วยนะ ได้
ฟังเพื่อนเล่นก่อนนะ
รอบนึง ได้
โค้งด้วยโค้งด้วย
เอาของหนึ่งที
โค้งด้วยโค้งด้วยโค้งขอบคุณครับด้วย
ของด้วยของด้วย
โค้งขอบคุณครับ
เออรู้แล้ว